ร้อย คือเส้นข้อที่หนึ่งเนี่ยประเด็นคือทำอย่างไรให้กระทบสิทธิประชาชนให้น้อยที่สุดนี่คือโจทย์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของการไฟฟ้าที่นั่งทั้งแถวเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีวิธีคิดนะครับจังหวัดภูเก็ตไม่ใช่ร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ใช่มุกดาหาร นะครับไม่ใช่หนองคายนะครับ อันนี้คือขอพื้นฐานให้ aware ไว้ก่อนนะครับ คำนึงถึงสิ่งที่กระทบประชาชนให้น้อยที่สุด สองการแก้ปัญหาต้องแก้ปัญหาและยั่งยืน ยั่งยืนหมายความว่าอะไรหมายความว่าปีสองพันสามสิบที่คุณพูดอ่ะคุณก็ต้องกลับมาแก้อีก ไม่ใช่การแก้ปัญหายั่งยืนคุณก็ต้องมาเวนคืนอีก แล้วคุณคิดว่าจากนี้ไปถึงอีกสองพันสามสิบอีกสิบห้าปีอาจจะเป็นรุ่นลูกเราละหรือรุ่นหลานหรือจะเป็นรุ่นน้องเราขึ้นมาเขาก็จะขึ้นมาเป็นผู้บริหารเขาก็จะเป็นขึ้นมาเป็นอปทท้องถิ่นชุมชนแล้วเราก็ต้องมาสู้กันอีกต้องมาถกต้องมาเถียงกันอีกเพราะคนรุ่นเราเนี่ยไม่คิดแก้ปัญหาให้ยั่งยืน การแก้ปัญหาให้ยั่งยืนต้องไม่ทิ้ง ขอโทษนะครับขี้เอาไว้ข้างหน้าให้คนรุ่นหลังมาคิดใหม่นะครับ การแก้ปัญหาทำชั่วคราวโอเค พวกเราทุกคนนั่งนี้ไม่มีใครต่อต้านนะครับนำความเจริญไฟมาน้ำไหลแอร์เย็นจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวเราต้องการความเจริญนะครับเราไม่ต่อต้านสิ่งเหล่านี้แต่สิ่งที่เราคัดค้านคือวิธีคิด คุณต้องคิดอย่างไรให้มันกระทบประชาชนให้น้อยที่สุดนั่นแหละกฎหมายกฟผ.กำกับกิจการพลังงานเขียนไว้อย่างนั้นเลยเหรอครับ ทำไมรัฐบาลที่ผ่านๆมาถึงตั้งกฎหมายนี้ขึ้นมาเพราะกฟผ.มีปัญหาประชาชนมาตลอดเขาถึงต้องตั้งกฟผ.ขึ้นมาเป็นคนกลางขึ้นมาทำเรื่องเหล่านี้นั่นคือเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ และถัดมาการแก้ปัญหาโดยยั่งยืนฝ่ายวิศวกรรมทั้งแผงนะครับต้องคิด เมืองนอกเมืองนาเขาทำอย่างไรนะครับสิงคโปร์ฮ่องกงประเทศที่เจริญแล้วหรือประเทศเมืองท่องเที่ยวเขาล้วนแต่ใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นเทคโนโลยีจะลงดินใต้ดินบนดินใต้น้ำอีอันนี้ผมเชื่อในความสามารถของฝ่ายวิศวกรรมของกฟผ.ถ้าท่านคิดจะแก้ปัญหาให้ยั่งยืนวันข้างหน้าอีกสิบปีสิบห้าปีนะครับเราไม่ต้องส่งรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานมาทะเลาะกันมานั่งถกนั่งเถียงกันแบบนี้คุณอาจจะทำแบบใต้ดินใต้ทะเลอีแบบไหนก็ได้วันข้างหน้าแค่ลากสายเข้าไปจะเพิ่มโหลดก็ลากสายเพิ่มโหลดก็ลากสาย โอเคผมพูดอาจจะง่ายนะครับแต่การไฟฟ้าย่อมมีข้อจำกัดภายในของท่านเองนะครับ ทุกวิธีด้วยเทคโนโลยีด้วยวิศวกรรมมันสามารถทำได้ แต่มันจะมีข้อจำกัดอย่างเช่นงบประมาณต้องหาเพิ่ม อีอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของพวกคุณพวกคุณมีหน้าที่คิดว่าทำแบบนี้กระทบน้อยต้องงบเพิ่มปล่อยให้ผู้บริหารเขาคิดนะครับส่งขึ้นไปว่าจำเป็นต้องหางบเท่านี้เท่านี้ก็เป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจะต้องคิด มากกว่าที่จะบอกว่าทำไม่ได้ มันไม่ใช่ทุกอย่างทำได้หมดแล้วครับ อันนี้สองประเด็นนะครับทำอย่างไรกระทบประชาชนให้น้อยที่สุดแล้วเมื่อทำไปแล้วคุณต้องแก้ปัญหาได้ยั่งยืนด้วยไม่ใช่อีกสิบปีสิบห้าปีมาพบกันใหม่ รุ่นน้องเรามาเจอกัน ผมมองว่าถ้าคิดแบบนี้ก็คือ ผมว่ารุ่นเราน่าจะคิดได้แต่ตอนนี้แล้วทำมันได้แต่ตอนนี้โอเคอาจจะ delay ออกไปหน่อยสักสองสามเดือนเหมือนเราทำประชามตินะก็ช้าไปสักสองสามเดือนเราก็อดทนกันได้นะครับไอ้นี่ก็เช่นเดียวกันแนวทางที่เสนอมาสองสามแนวคุยง่ายๆมีสองแนวไอ้แนวเส้นตรงดิ่งระยะกระจัดอันนั้นก็ลืมไปเลยก็เป็นเส้นเอาไว้เสนอเล่นๆเฉยๆที่สุดมีสองแนวนะครับ สุราษฎร์สองมาภูเก็ตสามวิ่งมาโอเคจังหวัดสุราษฎร์จังหวัดพังงาเขามีพื้นที่สีเขียวเยอะ เขาอาจจะมีชุมชนหนาแน่นน้อยกว่าคุณก็อาจจะเข้าไปพาดผ่านตามขบวนวิธีที่ทำแต่จังหวัดภูเก็ตมันมีพื้นที่อยู่เท่านี้ คุณหมอใช่ไหมครับโดนไปสองทีแล้วนี่ทีที่สามอีกสิบห้าปีหลานคุณหมอโดนทีที่สี่ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาไม่ยังผมคิดเลยว่าเอ๊ะ ทำไมมันคิดไม่ได้วะ หรือถ้ามันคิดได้มันมีข้อจำกัดก็บอกผู้ใหญ่สิครับว่าเฮ้ยมันมีข้อจำกัดที่นี่จังหวัดภูเก็ต ไม่ใช่ร้อยเอ็ดไม่ใช่มุกดาหาร นะครับถึงร้อยเอ็ดมุกดาหารวันนี้เดี๋ยวนี้ก็เจริญนะครับไม่ใช่อุดรธานี คืออุดรก็เจริญนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าตัดสีลมออกอ่ะภูเก็ตนี่ก็ไม่เบากว่าสีลมนะครับราคาที่ดินที่ดินแล้วมันมีของมันอยู่แค่นี้ แล้วทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางบางบางท่านนี่นี่นี่พูดถึงเอ่อหรือการพาคิดเออช่างหัวมันมันมีที่มันคงรวยๆนะหักผ่านที่มันไม่เป็นไรหรอกพวกคนรวย คิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ คิดอย่างนั้นง่ายเกินไปนะครับ ก็ผมใช้คำว่า วิธีคิดต้องเนียนต้องละเมียดต้องละเอียดมากกว่านี้กระทบสิทธิ์คนให้น้อยตรงเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ตั้งคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานขึ้นมาเพื่อให้เขาเป็นคนกลางนะครับ ถัดมานะครับต้องยั่งยืนนะครับ ในแง่ของทางวิศวกรรม ถ้าจะบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ผมไม่คิดว่าอย่างนั้นนะครับมันทำได้แต่มันอาจจะมีข้อจำกัดบางสิ่ง ซึ่ง ทางผู้ออกแบบหรือผู้ทำเนี่ยสามารถเสนอข้อจำกัดนั้นขึ้นสู่ผู้บริหารนะครับบอกเลยครับจังหวัดภูเก็ตเขามีเล็กๆอยู่แค่นี้มันทำไม่ได้มันมีข้อจำกัดต้องเพิ่มเงินเพิ่มงบก็ว่ามาทางฝ่ายออกแบบก็ออกแบบไปทำให้ได้นะครับเพราะประเทศที่เจริญฮ่องกงสิงคโปร์เกาะเล็กๆเหมือนกันนะเกาะภูเก็ตใหญ่กว่าเกาะสิงคโปร์อีก สิงคโปร์ขับรถวิ่งซ้ายขวาสามสิบนาทีหัวหัวเกาะท้ายเกาะภูเก็ตนี่ยังเป็นชั่วโมงนะครับหัวเกาะท้ายเกาะ เพราะฉะนั้นมันต้องทำได้ นะครับอันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ก่อนก่อนก่อนที่จะให้ทางวิศวกรรม